ครับผมงงครับ
พี่โจ๊กงงข้อไหนครับ ไหนพี่โจ๊กสงสัยข้อไหนครับถามกูป้อมมา ข้อไหนบ้างครับ
ช้างเขาตอบเจ็ดหมื่นหก
แล้วพี่โจ๊กตอบเท่าไหร่ครับ
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
ตอบตอบต่างกัน
ครับ
พี่โจ๊กใช้วิธีไหนครับวิธีตั้งหารหรือวิธีลบ
หารครับ
หาร
เขาเห็นว่าบวกกันเนี่ย
พี่ช้างใช้วิธีไหนครับไหนพี่ช้างชูให้คุณป้อมดูหน่อย
เอาเลยครับ
ชูกระดาษให้ดูหน่อยครับ
ผมใช้วิธีบวกกันครับ
ทำยังไงบ้างอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
ก็เอาจำนวนที่เขาไปซื้อมาลบกับจำนวนที่เขาเอาเงินนี้ไปแบ่งกันครับ
อืม
แล้วก็มาลบแล้วก็มาเอาที่ลบกันแล้วมาบวกกันก็จะได้คำตอบครับ
เอาใส่
และของพี่โจ๊กต่างจากพี่ช้างยังไงบ้างครับพี่โจ๊ก
ได้เงินจากนักศึกษาห้าคน
พี่โจ๊กได้
แล้วครูป้อมถามว่านักศึกษา
ดูพี่ช้างไหมครับคล้ายๆกันไหม
หนึ่งคนจ่ายค่าสอน
คล้ายๆครับแต่ บวกเนี่ยครับ
หนังสือ
มีบวกข้อไหนที่ต่างกันไหมผลลัพธ์ครับ
ไม่มีครับ
ไม่มี
แต่บวกคนละ เดี๋ยว
อ่ะลองดูพี่โจ๊กลองดูใหม่นะครับ
ป้อมครับข้อสองทำหารอะไรครับ ใช้วิธีอะไรครับ
ข้อสอง ไหนพี่โจ๊กอ่านโจทย์ให้ฟังหน่อยพี่เบสอ่านโจทย์ให้ฟังหน่อยครับ
ครูป้อมสอนหนังสือให้นัก ให้กับนักเรียน
ปัญหา
มหาวิทยาลัยสารคาม ได้รับเงิน สองแสนเจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท ครูป้อมได้เงินจากนักเรียนห้าคน แล้วครูป้อมถามว่านักเรียน นักเรียนศึกษาหนึ่งคนจ่ายค่าสอนค่าสอนหนังสือให้ครูป้อมเป็นเงินเท่าไหร่ ครับ
พี่เบสใช้วิธีไหนครับ
ผมว่าหารเอาดิครับ
อ่าพี่เบสลองดูครับตั้งหารดู นำจำนวนไหนหารกันครับ
เอาสองเอาสองเจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์ครับ
อ่าพี่เบสตั้งมาครับ
แล้ว
จากนั้นพี่เบสทำไงต่อครับ
สอง หนึ่งเจ็ดแปด สิบเอ็ด สิบสอง
เบสได้ผลลัพธ์ยังครับ เบสได้เท่าไหร่ครับ
โอ้เบียดเลยเบียด
ได้เลย
มาดึงศูนย์ตัวนี้ขึ้นมานำ ได้แล้วโอ้คิดแล้ว
โอเค
อ้าวตอบเท่าไหร่ครับ
ห้าสองสองศูนย์ ห้าห้าสอง